สวัสดีครับแม่ครูครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกไปไสบ่ได้เลยบ่ครับ <laughs> ช่วงนี้
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนคัก บ่ไปไสมื้อหนึ่งกัน กินอันข้าวผัดซื่อๆท้องร่วงโอ้ยเกือบตาย
ครับ นั่งนั่งอยู่แต่ในห้องบัดนี้ไปไสบ่ได้เฝ้าแอร์กับเฝ้าพัดลม
จ้ะเฝ้าแอร์ย้านแอร์เสีย
<laughs> ใช่ไหม ห่วยมาก
คือได้อั่นมาทางพี่เนาะ
มาแต่โซ่บัดนี้ครับ โซ่พิสัยบึงกาฬครับผม
บ่ อ๋อ
ไปอันนั้นมาไป หยังล่ะเขาถ้ำพระเนาะ เขาถ้ำพระ
ทำพระ
เขาถ้ำพระ
มีเขาบ่ฮึ
บ่บ่มีเขาดิ
เขาเขาน้อยเขาน้อย
ฮะ
ไม่ใช่ชื่อน่ะ
ชื่อ
โอ้บ่มี
ชื่อ
ชื่อ
อ๋อ
เขา
วัดบ่มีเขา
ถ้ำพระ สำนัก
อืม
สำที่พักสงฆ์ถ้ำพระอ๋อแม่นครับ
ทำพระ
จ้ะ
อืม
ไม่มีเขามีแต่เรา
ไปโอ้ยไปนำโอ้ยอัศจรรย์
อืม
ครับ
อัศจรรย์
เนาะ
ครับอัศจรรย์อีหลี
ค่ะ
จังว่าได้ไป มารอบก่อนบ่ทันได้เฮ็ดบุญนำเพิ่นครับรอบนี้ก็เลยพากันไปเฮ็ดบุญ
อ๋อค่ะ
ไปเอาของดีก็เลยมาฮอดนี่ก็ ตอนแรกมื้อเช้านี่ว่าสิแวะหาแม่ครูอยู่ดิ
โอ้บ่แวะเว้ย
อ่า
<laughs> คันแวะก็สิไปนำอยู่ <laughs> มื้อเช้าตื่นแต่เช้าๆพู้นน่ะ
แม่นบ่ครับ
เออ
เอาได้ยังของดี
บั้งไฟพญานาคกับลูกแก้วพญานาคอะเนาะ
<laughs> เอา
บั้งไฟพญานาคของแท้ดิ
ของแท้พร้อม
ของ
แม่น
ของแท้
ว้าย
เอ้า
สิสิบ่ได้ไปเอานำหรอบ่
ไส
หืม
เอาให้แม่ครูเบิ่งดู
โอ้บ่ได้บ่ได้ผู้ใดเห็นนี่ย่านเพิ่นอยากได้นำ
เอาให้แม่ครูเบิ่งแหน่
<laughs> โอ้ยเบิ่งซื่อๆดอก
นี่อยู่ไสมันลักหนีแหละ
<laughs> สิไปเอาเองดอก
เออนี่
เนี่ยมันลักหนีแล้วบ่
เออ
นี่ครับ
อยู่นี่คือบ่เห็นบัด
เอ้าก็สวยแท้
สวยเห็นตัวใดบ้างพุละลูกปู่ให้มา
เอ้า สวยเด้ เอฟ ซี เป็นเป็น เป็นคือจั่ง คือจั่งไข่แดงอยู่ข้างในเห็นไหมคะ
คล้ายๆไข่นะ
คือใคร
คล้ายๆไข่
เพิ่นว่านี่ล่ะบั้งไฟพญานาคว่าซั่นที่ว่ามันพุ่งเป็นลูกไฟขึ้นมาน่ะว่าซั่น
ค่ะคล้ายๆไข่ แต่ว่าข้างในน่ะเหมือนไข่แดงเลยนะ เนาะ
ครับ
ค่ะ
คือไข่เลยเด้อค่ะ คือไข่แล้วก็สิเป็นคือจั่งไข่แดงอยู่ข้างในเห็นไหม
ครับ
ว้ายสิได้ไปคือกันเลยเด้อนี่เด้อ
ข้าวไปเอาเด้อมันสิเบิด
เอาไปเด้อ
จังว่าโอ้ยคน
หมดแล้ว
บ่บ่เพิ่นเพิ่นว่าสิ
ยัง
เหลืออยู่ลูกหนึ่ง
แต่ว่าเป็นผู้ ผู้ที่เอามาให้นะ ไอ้น้องนิดคนที่อยู่แถวนั้นน่ะเลาฝันก่อน
จ้ะ จ้ะ
ว่าเพิ่นสิเอามาให้บัดนี้มีผู้เอามาให้อีกย่าเป็นผู้หญิงคนแก่ที่บัดนี้มาที่เอาบั้งไฟพญานาคมาให้
อ่า ค่ะ
ตอนนั้นฝันว่าสิได้ลูกแก้วก็มีผู้ชายคนแก่เอาเป็นลูกแก้วมาให้
อ๋อสาธุ
อันนี้เอาบั้งไฟพญานาคมาให้ครับจะเอามาให้ยี่สิบเก้าลูกว่าซั่น
สวยๆค่ะ
นั่น
แต่ว่ามาบ่ทันครบดิครับ
อ๋อ
มาบ่ได้ครบ
บ่ค่ะ
กลับมาบ่ทันครบ
ไม่สิได้ไปเอาคือกันได้นี่
แต่ว่าส่วนลูกแก้วให้เบิ่งของคนมีโชคซะเด้ออย่าเบิ่งเถอะลูกมันลูกใหญ่
เดี๋ยวสิพาไป
เออ
โพด
เอาบ่บ่เป็นหยังเอาให้ให้แม่ครูเบิ่งแหน่
โอ้มันใหญ่
เอามาเบิ่งกันน่ะ
เพิ่นใหญ่โพด
ให้แม่ครูเบิ่งลูกแก้วแหน่นี่
ของคนมีโชคน่ะมารุ่นแรกน่ะงามคัก
เออ อันนี้ลูกแก้วค่ะ แต่ว่าแม่ครูมัก มักไข่ไหม
ของคนมีโชคได้ลูกน้อยครับ
นี่บ่ค่ะ
ลูกลูกบออันนี้ของรวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกอ๋อ
บั้งไฟ
ของผมได้ลูกน้อยๆ
ของรวยไม่ได้ไงของเจ๊อู
ไข่บ่คะ
อ๋อของเจ
ได้ไข่บ่อันน้อย
อันบอครับลูกน้อยกว่านี้หลายซ้ำลูกแก้ว
ลูกน้อยอ๋อ
แต่ว่าเปลี่ยนสีได้เนาะ
ตาแมวแต่ว่าเปลี่ยนสีได้ของผมเปลี่ยนสีได้
เอาคือดีแท้
เปลี่ยนสีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เป็น
เป็นสีเงินเนาะ สีน้ำเงินสี
อ๋อ
ครับเป็นสีดำพร้อมก็เป็นเป็นสีน้ำเงินเป็นสีทอง
เงินสีดำสีสารพัดสี
อืม
สีสีเงิน
เปลี่ยนสีได้
นั่นแหล้วย้านแต่ได้ของดีนำแล้วบ่ส่วน
ก็เป็น
<laughs>
เว้ากันอยู่
อ่ะเดี๋ยว
<laughs> แล้วบ่ส่วนแม่ครู
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าสิไป
รอบหน้า
กับบัดนี้ไปเอาของดีพุ่นแล้วสิมาเอาของดีอยู่นี่อีกบ่
อีกเนาะ สิมาเอาของดีอยู่นี่อีกนี่
เออก็ได้ยินว่าแตกบนแตกล่าง
แตกบนแตก
งวด
จ้ะ
ล่าง
ว่างหันรับหลายแสนแม่นบ่
แตกผลแตก
เดี๋ยว
บ่เป็น
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ธรรมดาฮะ
ของดีคือแตก
ของดีมันต้องแตกซะก่อน
เลขแม้แตกบนแตก
อ๋
เด้มันจั่งสิได้แต่
ล่างนะ
อ
จ้ะ
ครับ
ของดีต้องแตกก่อน
แตกบนแตกล่างเด้อเมื่อกี้นี่ของแม่ครู่น่ะ
<laughs>
พระทางแม่ครู่จังว่าป๊าดสะดอกแต่ว่าผมก็ลงไปแล้วล่ะรอบนึงตั้งแต่แม่ครู่ส่งตัวเลขไปให้ผมก็ลงให้เอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้คือของจริงนะครับไม่ใช่ว่าเว้ามาโน่เด้ออันเอาเบิ่งงวดว่าหั่นนะครับแตก
ค่ะ ค่ะ
ของแท้ของแท้ค่ะ
บนแตกล่างอีหลี
งวดงวดลงหันนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้อันนี้ขันคู่
เป็น
ว่าแต่ว่างวดบางหันเพิ่นให้เพิ่นให้คักคักเด้
นั่นเห็นบ่
เพิ่นบอกพร้อมไหมค่ะเพิ่นบอกวิธีการเอาพร้อม
บอกวิธีการเอาพร้อม
แม่นค่ะว่าจะเอาจั่งใดเฮ็ดแบบใดเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกน้องแอกเนาะงวดที่แล้วเด้อค่ะอันนี้คือดี
ครับอันนี้คืองวดที่แล้ว
เอ็น เอเก่าค่ะบ่ได้เขียนวันที่ไว้
แม่นเบิดตัวน่ะ
เอ่อเพิ่นบอกว่าเจ็ดกับเก้าบ่มาเอาไข่ทุบหัวมึงจักสามแผงเด้อบักซื่อเพิ่นว่า
อืม
ถ้าเจ็ดกับเก้าบ่มาละให้ซักเลขแปดลงมาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
รอบที่แล้วเด้อค่ะคือคืองวดที่แล้วเพิ่นสิสอนวิธีเดี๋ยวแม่ครูจะเอาให้เบิ่งดอกค่ะว่าเพิ่นสอนวิธีแบบใดเพราะว่างวดนี้เพิ่นก็บอกอีกคือกัน
งวดนี้ปู่ก็บอกอีก
แม่นค่ะบอกวิธีการว่าให้เฮ็ดจั่งใดเอาจั่งใดอันอันนี้คืองวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ก็เพิ่นเพิ่นก็เด่นเก้ากับเจ็ดมันก็มา
มานำกัน
พูดถึงว่าตรงตรงนี้ก็คือของเพิ่นมาสามตัวเลยเนาะ
มาสามตัวเลยเลขหลัก
เลขเลขเลขล่างแล้วก็ของก็บ่ได้มึงเนาะว่าเลขเลขวิ่งเนี่ยมันมันไปส้นกันนำคุณตาทั้งสี่ตัวเลยก็โอ้ลืมมึงก็เลยว่าจั่งซี้
ฮะ
พอเลขออกแล้วจังมามึงว่ามันส้นกันกับคุณตา
คุณตาหลักสิบ
ค่ะคุณตาหลักสิบหลักหน่วยค่ะเดี๋ยวจะเอาฝากก็ได้เอาฝากอ่าหลักสิบหลักหน่วยให้นำก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าให้ให้อธิบายของปูไปก่อนเนาะค่ะอันนี้คืองวดที่แล้วเนาะค่ะ
นะครับ ครับ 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 นี่คืองวดที่ผ่านมา ดี เอ็นเอ
ค่ะ
นะครับเออ
ค่ะ
เอาบาท
เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะ
ค่ะเข้าบนเข้าล่าง
ครับ มานี่มาเบิ่งงวดวันที่สองพฤษภา
ค่ะ
ครับ มื้ออื่นนี่ล่ะไป
อันนี้ เอ้าแม่ครูคือขนลุก
นั่น
<laughs> เป็นขนลุกนะคะ เป็นในคนนั้น
ว่าว่ามันปูเขามาอีกแล้วบ่บาดนี้
<laughs> แม่ครูเป็นขนลุก
เอ้า
ปู
ค่ะกะสังเกตดูนะคะว่ามีศูนย์มีเก้านะคะศูนย์มาจากไสเดียวแม่ครูจะอธิบายให้ฟัง รอบนี้เนาะค่ะ ปูบอกว่า ถ้าบ่มีเก้ากับหนึ่งสิเอาบักซือไปโยนลงน้ำเล่นขี้ตมเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเพิ่นบอกเนาะค่ะงวดที่แล้วค่ะบ่มีเจ็ดกับเก้าหรือบ่มีเก้ากับเจ็ดสิเอาไข่สามแผงเลยค่ะ ไปทุบหัวบักซือแต่รอบนี้รอบนี้นะคะงวดนี้บ่มีเก้ากับหนึ่งอ่าเพิ่นสิพาน้องแอ๊กนี่แหละค่ะ
อืม
หรือว่าซื่อนี่
บักซือ
บักซื่อนี่
ครับ
ไปเล่นขี้ตมอยู่ลานพญานาคเลยเพิ่นว่าจังซี่
<laughs>
ค่ะถ้าบ่มีสองตัวเฮ็ดจังไดในวงนี่เฮ็ดจังไดกะมาเนาะค่ะ แต่ปูเน้นหนักเลย สังเกตเลยนะคะ สังเกตตัวนี้เลย อยู่ในนี้ละเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าให้ไปนับเอาดอกกุหลาบอยู่ข้างเฮียนกูเด้อเพิ่นว่า
อืม ครับ
ไปนับแล้วได้สิบห้าดอกค่ะ
น่ะ
อ
ไปนับไปนับืเลย
ม
คือ กะบ่รู้เนาะตอนนั้นว่าเออกุหลาบบ่ควางเนี่ยมันมีจักดอกกุหลาบอยู่ข้างบ้านปู่นี่ล่ะค่ะอ่าเพิ่นว่าไปนับเอาเด้อนั่นล่ะตูตูมันคักๆเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าค่ะบ่มีเก้ากับหนึ่งนี่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเว้ากูบอกคักแล้วล่ะเพิ่นว่า แต่บัดนี้ที่เพิ่นบอกว่าเนาะค่ะ มีตัวใดเด่นเพิ่นก็สอนวิธีการเนาะค่ะ แต่เพิ่นการันตีว่าเก้าเฮ็ดจังได๋ก็มาเพิ่นเลยขีดเก้าตัวเดียวเลยค่ะ แล้วก็มาศูนย์เฮาก็จับเอาค่ะ อันนี้คือเลขสี่ตัวเด้อจับเอา เลขสี่ตัว อันนี้แม่ครูจะปิดนะคะ มันจะเป็นลักษณะจังซี่
ครับ
สี่ตัววินนะคะ
อ้าว
กอดข้อกันเด้อ
แม่นหยังน้อบาดนี้ ผม ตอนนี้เปลี่ยนบ่ครับแม่ครูเปลี่ยนจากโค้งแรกแม่นบ่
ไม่ไม่ได้เปลี่ยน ถ้าแม่ครูเปิดแบบนี้ เปลี่ยนไหมคะบ่เปลี่ยนเด้ถ้าแม่ครูปิดตัวนี้
อ๋อตอนแรกเพิ่นวงศูนย์วงเจ็ดวงห้า
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้มาวงเก้าวงห้าวงหนึ่ง
แมนค่ะ
อื
ถ้าเปิดตัวนี้เลขไม่เปลี่ยน
ม
ปูบอกว่าบ่เปลี่ยนเฮ็ดจังได๋ก็บ่เปลี่ยนเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับ
มีหลายๆคนโทรมาถามแม่ครูเลขปูเปลี่ยนบ่บ่บ่เปลี่ยนเนาะค่ะ
อื
คล้ายๆกับงวดที่แล้วนี่เด้อค่ะ
ม
งวดที่แล้ว
มันก็มีทั้งเจ็ดทั้งห้าอยู่
ใช่เลย เนี่ย
ค่ะ
ในหั้นบ่ได้เปลี่ยน
โอ้ บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน เพราะว่าอันอยู่ในมือนี่เด้
บ่เปลี่ยน
อยู่ในมือนี่เด้
ค่ะอยู่ในมือค่ะอยู่ในมือ
อยู่ในมือนี่เด้
อันนี้เด้อค่ะเดี๋ยวจะสอนอันนี้เป็นงวดของงวดที่แล้วนะจะสอน
คือเก่า อ๋อ ครับ
ตอนแรกที่เราทำคือจังคนมีโชคงงนี่แหละค่ะ
ครับ
สี่ตัวแรกเฮาเฮ็ดได้ได้สี่ตัวนี้เด้อค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะงวดที่แล้วเฮ็ดได้สี่ตัวนี้เพิ่นแล้วว่าจับแยกออกให้กูแน่เพราะว่ามันบ่คักเพิ่นว่า
ครับ
ที่นี่ปกติแล้วเฮาต้องเฮ็ดสี่ตัวก่อนแม่นบ่คะมันก็ได้สี่ตัวนี้มาก็เลยได้จับแยกเอาจับแยกออกมาสี่ตัวนี้ไปเฮ็ดที่หลังได้ไปเฮ็ดใหม่ค่ะ
อื
ก็เลยเอ่อเชิญพ่อจำเนาะค่ะมาสวดอยู่ในนี่ล่ะค่ะ
ม ครับ
ก็ได้มาตัวนี้ก็คือได้ได้ได้ชุดนี้มาเลย
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดจังได้เจ็ดเก้ากะมาแต่ว่าให้สูซักเลขแปดลงมาเด้อเพิ่นว่าจังซี่ก็เลยเป็นเก้าแปดกับเจ็ดแปดเนาะค่ะ
เจ็ดเก้า
ค่ะเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้าครับ
อันนี้งวดนี้
ครับ เฮ็ดจั่งใดเก้ากับหนึ่งก็มา
คล้ายๆกัน แม่นค่ะ
คันบ่มาสิเอาบักซื่อไปเล่นขี้ตม
แม่นค่ะเขียนใส่มือกะคือเก่าอยู่ค่ะเขียนเขียนเขียนใส่มือคือเก่าอยู่เด้อ
ครับ ครับ
บ่บ่หนีดอกเขียนใส่มือกับอยู่ในนี่ก็คล้ายๆกันอยู่ค่ะ
ครับ
คล้ายๆกันค่ะค่ะปิดตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้อันนี้คือเพิ่นบอกเด้อค่ะเพิ่นว่าเป็นหยังคือบอกว่าปูเปลี่ยนก็เปิดออกมันคือบ่ซั่นน่ะเพิ่นว่าจังซี่
ครับ อืม ก็คือเก่าติครับ
อ่ามันก็คือเก่าค่ะเดี๋ยวจะบอกวิธีการเด้อค่ะว่าปูเป็นหยังให้เฮาซักตัวเลขอันใดมาที่เพิ่นบอกว่าถ้าไม่มีเก้านี่อันนี้สิให้เบิ่งเด้อค่ะโอเคอันนี้เนาะค่ะอันนี้จะเป็นเป็นเป็นงวดที่งวดที่แล้วเด้อค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เมืองอาจจะสับสนจักหน่อยนี่เด้ออันนี้ค่ะเป็นงวดเดียวกันเป็นงวดที่ได้ได้เก้ามาได้แปดมาได้เจ็ดมาเด่นที่เก้าใช่ไหมคะเด่นเด่นที่เก้าเด้อนี่เด้อค่ะเด่นเด่นที่เก้าเลขสี่ตัวนี้เพิ่นบอกตัดทิมเลยอันนี้ตัดทิมเลยเพิ่นบอกเด้อค่ะเลขสี่ตัวนี้ตัดทิมไปเลยงวดก่อนเด้อค่ะในนี้เพิ่นว่านี่ในนี้สิมีตัวหนึ่งเด่นเพิ่นถามมาส้นตัวใดซื้อ
ขยายบ่ได้
ถ้าส้นก็เป็นเก้าละค่ะย่างไหลสายมานี่ก็คือเก้าเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้ซักแปดลงมาเป็นอีหยังคนมีโชคบัดนี้ได้อีหยังบัดนี้
แปดเก้าเก้าแปดเหรอครับ
แปดเก้า
แมนค่ะอันนี้คืองวดก่อนเด้อค่ะ
อื
บาทนี้งวดนี้งวดนี้เด้อเพิ่นเพิ่นบอกวิธีการเฮาแม่ครูบอกแล้วเด้อค่ะ
ม
<laughs> บอกบอกวิธีการแล้วเด้อ อันนี้งวดใหม่เด้อค่ะยังบ่ทันได้ออก แต่บ่รู้ว่าจะเป็นคือที่เพิ่นบอกบ่เด้อค่ะเด้อทายมึงเด้อ อันนี้ชนอยู่ที่เจ็ดนะคะชนชนกันอยู่ที่เจ็ด จะเด่นอยู่ที่ศูนย์ จะเด่นอยู่ที่ศูนย์แต่เพิ่นว่าเก้า เก้ามันมาคือเก่า ถ้ามันชนกันแบบนี้มันจะมาเหมือนเดิมงวดก่อนน่ะมันจะส้นเลขตัวนี้มันจะเป็นแปดเด้อค่ะ
ครับ
เป็นแปดสองตัวเด้องวดงวดที่แม่ครู่ให้มึงเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นแปดสองตัวแต่บัดนี้มันเป็นเก้าเด้อค่ะมันเป็นเก้าสองตัวเพิ่นก็เลยว่างวดนี้ยังไงก็มีเก้า
ครับ
จับใส่เลยค่ะเพิ่นบอกจับใส่เด้อ จะมีเจ็ดมีศูนย์แล้วก็มีหนึ่ง
แล้วก็มี ครับ
จับใส่เนาะค่ะอยู่ในนี้เพิ่นว่าอยู่อยู่ในนี้ตัดถิ่มแต่ตัวนี้ก็ได้เพิ่นบอก สังเกตมึงเพิ่นให้มาเด้อค่ะตัดถิ่มแต่ตัวนี้ก็ได้เฮาสิจับได้แค่ศูนย์กับหนึ่ง เอาเจ็ดกับเก้าไปใส่ เก้ากับเจ็ดไม่มาด้วยกันจับคู่ใส่กันบ่ได้งวดที่แล้วเพิ่นบอกเฮาแปดกับเจ็ดใส่กันบ่ได้เพิ่นบอก
ครับ
ค่ะงวดนี้เพิ่นว่าเจ็ดกับเก้าใส่กันบ่ได้
อ๋อ
ค่ะ ถึงได้ถึงได้แบบว่าเสียงบน้อยแล้วก็ได้ตัวตรงๆเลยมาค่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮาก็ตัดเจ็ดเจ็ดแปดออกมันบ่ค่ะ มันก็ได้ เจ็ดเก้าแปดเก้า
ครับ
ค่ะ
อ้าว แล้วอันนี้มาแต่ไสครับบัดนี้แม่ครู
อันใดคะ
อันนี้คือ อัน
ตัวนี้บ่ค่ะ
นิแม่น ๆ ๆ ๆ
เพิ่นสอนไหมค่ะเพิ่นสอนน้องแอกหรือว่าบักซือเพิ่น ว่าสูบ่ต้องถามกูเดี๋ยวกูจะบอก นี่ค่ะเพิ่นว่าค่ะมันส้นกันจังซี่ให้เอาออกมามันสิเป็นอีหยังซื่อ ตอนนั้นก็เฮ็ดได้เก้าค่ะอันนี้คืองวดดีเด้อค่ะงวดที่บ่ทันได้ออกแล้วนี่ค่ะงวดวันที่สองเด้อเลยค่ะนี่อันนี้ที่เพิ่นบอกเด้อ
ครับ บ่
เจ็ด
ครับ
เจ็ดกับเก้าไม่มาด้วยกัน คือจับคู่กันบ่ได้ค่ะ
ครับ
เฮามาจับใส่ได้นี่นี่
อื
นี่
ม
ค่ะ เพิ่นสอนน้อง
อ่า ปู่สอนเบิ่งหรือว่าปู่สอนสูตรครับนี่
สอนสูตรสอนวิธีการว่าเพิ่นได้ตัวเลข
วิธีจับคู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะเพิ่นได้เลขซุมนี้มาจังได แล้วก็อยู่ในขันสูมันมันตรงกับกูบ่ก็ตรงค่ะตรงเป๊ะเลย
อื
ค่ะ ตรงแบบว่าคือจังจับวางโลดค่ะ
ม
งวดที่แล้วคือกันค่ะเพิ่นก็บอกค่ะอ่าอันนี้เพิ่นก็บอกให้ซักลงมาคือเก่าค่ะเก้า ถ้าเป็นแม่ครู่เนาะแม่ครู่ก็สิเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ครับ
เก้าสอง
เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เจ็ดกับเก้าไม่มาด้วยกัน
แม่นค่ะเพราะว่าแม่ครู่สังเกตตัวนี้เห็นบ่คะ อ่า อันนี้อาจจะมากก็ได้บ่มากก็ได้เพิ่นบอกว่าถ้ามากก็จะคู่จังซี่
อืม
เพิ่นบอกได้เลยค่ะ